มันออกมา
ฮกหลงแต่มันออกไปค่ะ
คชคงหรือเปล่าเอออะไรนะ
มันน่าจะเป็นพันธุ์อื่นนะคะพวกหลงมันแก่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ บอนสีสวยๆนะจ๊ะ อันนี้ไกเซอร์ป่ะไกเซอร์
คุณไกเซอร์ค่ะ
คุณไกเซอร์ อันนี้ สีปาดนะจ๊ะ
ใช่
สามพันเก้าเก้าเก้าเลขสวย <laughs> อันนี้อะไรอะนะ
อันนี้บอลองค์หญิงเตือนตาเตือนใจ
องค์หญิงเตือนตาเตือนใจ
ใช่ ตามเขาบอก
สวยมากเลยอะ เตะตาสีชมพูเนี่ยอะไรอะ
อันนี้บอล ของขวัญค่ะเก้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อของขวัญ
อะไรนะบอลสีของขวัญ
เท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเลยนะตอนนี้
ใช่กำลังกัดสีเลย
กำลังกัดสีสวยเลย มีนามบัตรไหมจ๊ะ
ไม่มีเลยค่ะเดี๋ยวตามเฟซบุ๊กที่นี่ได้เลยค่ะไอจี
เดี๋ยวถ่ายไป เกาะคานี่
ต้นไม้เยอะเนาะ
ต้นไม้เยอะเนาะ
ใช่
อ่ะอันนี้ใช่
แหล่งต้นไม้เลยค่ะกอ
ใช่กวนอิมหรือเปล่าจ๊ะ
พ่อค้าแม่ค้าอะไรก็ค่ะ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบค่ะเหลือต้นเดียวต้นเล็ก อันนี้ก็แปดร้อยเก้าสิบแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรจ๊ะ
สีท้วนค่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปีกอะไรหรืออะไรเพราะว่ามันมีจุดข้างในมันไม่ใช่เงากวนอูถ้าเงากวนอูมันจะไม่มีจุดข้างใน
อ๋อ ไม่ใช่ คล้ายปีกกินนารีเนาะ
ใช่คล้ายปีกกินนารี
ของขวัญสวยจังเลย
ขวัญสวยมากมีแต่คนถาม
เดี๋ยวรู้รู้ร้านละ <laughs> โอเคจ้ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อ
บ้านฉันโผล่มา
เออเหมือนซื้อเป็นบอลชมพูเหรอ ไม่บอลอะไรนะขาย
ติดใจบอลโบราณเนี่ย
รถไม่กำลังแต่ง
แต่ไม่รู้ชื่อเป็นบอนโบราณนะ แดงแป๊ดเลย
ต้นใหญ่กว่านี้เอามาไม่ได้ ต้นใหญ่เลย
เดี๋ยวจะบุกไปถึงร้านเลย อยู่เกาะคาอยู่ตรงไหนนะ
วัดพระธาตุดอยแต่วันที่หกหลังวันที่หกหนูไม่อยู่สองประมาณสองอาทิตย์กว่า
หลังวันที่หกนะ เป็นบอนโบราณนะจ๊ะ ไม่รู้จักชื่อ แต่สวย สีแดงแป๊ดเลย
ต้นใหญ่เอามาไม่ได้
มีต้นใหญ่กว่านี้อีกเนาะ แดงแป๊ดเลย เป็นไม้โบราณที่คนแก่เขาปลูกไว้
ใช่เนี่ย ยายยายใส่กระถาง
ใครรู้จักชื่อก็คอมเมนต์มาบอกได้นะจ๊ะ ไอ้ชมพูชมพูนั่นอะไรอ่ะนะ
บอลบอลอ่อนเอาเม็ด
อันนี้ผีเสื้อสมุทรไม่เคยเห็นค่ะ ผีเสื้อสมุทรนะนะ สวยมากเลยอ่ะ ดูชายชนนี่ใบเบ้อเร่อเลยอ่ะ ยอด โอเคจ้ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ฝากกดติดตามบ้านภูตะวันไม้ดอกด้วยนะ